จุดจบแห่งชาติชรามรณะ เราอย่ามาเสียดายเลยกับธาตุสี่ขันธ์ห้า ทุกขนาดไหน ขณะที่เราดำรงชีวิตอยู่กับเขา พากิน พานอน พาหลับ พาถ่าย ต้องตกเป็นทาสรับใช้ให้กับขันธ์ทั้งห้า อยู่ตลอดตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งวันตาย น้ำก็อาบทุกวัน เสื้อผ้าก็ซักทุกวัน ต้องกินทุกวัน ต้องถ่ายทุกวันต้องพาไปนอนทุกวัน ไม่นอนก็ง่วง นอนนานก็เป็นทุกข์ ต้องพาเขาลุกขึ้นออกมาหากินหาอยู่ เขามีอยู่เพียงแค่นี้ ทำงาน กิน นอน แล้วก็นอน กิน ทำงาน สุดท้ายเวลาแก่ตัวไปไหนไม่ไหว ก็นอนกับกินอย่างเดียว ไม่ต้องทำงาน แล้วก็ตาย แล้วเราได้อะไรบ้างจากการเกิดมา นี่แหละคือวิถีชีวิตของขันธ์ห้าที่เขาทำงานกันอยู่ ต้องไปเกิดกับขันธ์ห้า อยู่ทุกภพทุกชาติไป และเป็นที่มาของชาติ ชรา มรณะ และเป็นที่มาของอวิชชา วงจรนี้จึงเป็นวัฏสงสารที่ไม่รู้จักคำว่าจบ ในเมื่อเราเกิดมาแล้ว เราก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย เราต้องยอมรับความจริงกันแต่เราจะทำอย่างไรถึงจะไม่กลับมาแก่ มาเจ็บ และมาตายอีก เพราะความแก่ ความเจ็บ ความตายนี้ มันเป็นทุกข์ เราก็ต้องมาปฏิบัติเพื่อให้ไม่ทุกข์ คือไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย มีวิธีเดียวคือทำลายต้นเหตุของการเกิดเสีย ก็คืออวิชชา ซึ่งเป็นเหตุให้แก่ เจ็บ ตาย ก็คือภพชาติ เมื่อทำลายอวิชชาแล้วภพชาติก็หมดไป ความแก่ ชาติ ชรา มรณะ ก็หมดไปสิ้น แต่การจะเข้าถึงอวิชชาได้ ก็ต้องเข้าถึงขันธ์ห้า ด้วยการพิจารณาขันธ์ห้า เพื่อเข้าไปถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าเท่านั้น จนเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา คือจุดจบแห่งชาติ ชรา มรณะ วิธีอุบายก็บอกไว้หมดแล้ว เพียงแต่น้อมนำไปปฏิบัติ เส้นทางนี้เท่านั้นที่จะพ้นทุกข์ได้